สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอเจ้าสุดหล่อคันนี้นะครับ Mitsubishi New Lancer ปี สองพันแปด นะครับ คันนี้เสนอขายในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจจริงราคาต่อรองกันได้อยู่แล้วครับ ของซื้อของขายครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้เครื่อง สี่ จี หนึ่งแปด หนึ่งจุดหก นะครับ หล่อๆใสๆกันเลยครับ ของดีมีทรงนะครับ ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดครับ สเกิร์ตแท้เดิมโรงงานครับ ไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์ครับ ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกด้วยครับ มาดูภายในซะก่อนครับ สวยกริบเลย ครับเป็นเกียร์ออโต้ครับ แผงคอนโซลลายไม้ครับผม พวงมาลัยโมโม่เลยคันนี้ ดูเบาะหนังซะก่อนสวยกริบ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยเลยครับ ดูครับ แผงคอนโซลลายไม้กริบๆเลย เกียร์ออโต้ครับ เบาะหนังสวยใสเลย ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดหล่อๆเลยนะครับ สเกิร์ตข้างแท้เดิมๆโรงงานครับ คุ้มๆนะครับ คันนี้สวยมาก Mitsubishi New Lancer ปี สองพันแปด นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด สี่ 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 เจ็ด เก้า หรืออีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ห้า สอง สอง แปด ครับ ติดต่อได้ทั้งสองเบอร์ครับ หล่อจริงๆครับหล่อมาก